ไปดูแข่งเรืออีกไหมนะเดี๋ยวให้ย่าสวยจูงไปเนอะ
ไปไหมแข่งเรือ ไปเปล่า
ไปไหม
เดี๋ยวมันให้อุ้มมันไม่เดินหรอกไม่เอาหรอก
เดี๋ยวอุ้มมาตายเลย
ใส่กระเป๋าหิ้วไปเอามา เอามา
บอกไม่ใช่หมา
ใส่ตะกร้า
ไม่ใช่หมาของไอ้คำสินมนซ่อนเนี่ย กระเป๋ามาลงไปเลย แล้วก็แบกไปร้องเพลง
นึกว่า นึกว่าคนใช่ไหม
ไม่ใช่เขาหัดมันไว้ ใส่กระเป๋าแล้วเขาก็แบกไปไงไอ้ที่ว่าว่ายตัวเล็กๆอ่ะเลี้ยงจนเป็นหมูเลย
แข็ง
แข็ง
ตัวเล็ก
แข็งหน่อย
หน่อยค่ะ สิบอกแข็งหน่อยค่ะ
กินน้ำแข็งลงไปที่ไหนอ่า
ใช่ปะคะ ไหนแข็งหน่อยค่ะ
เดี๋ยว ก้อนมันใหญ่
อันนี้อ่ะขอบคุณค่าก่อนสิ
ก้อนมันใหญ่
ไม่เห็นขอบคุณค่าเลยแอมอ่ะ
ที่ที่หลังมาหาย่าต้องเรียกตามาด้วยรู้ป่ะ
นิสัยไม่ดี นะเอาตามาด้วยนะหิ้วตามาด้วย
ตาอยู่ไหนลูก
ตาอยู่ไหนคะ
ฮะ
ปากไม่ว่างปากไม่ว่าง
ตาดูหนังอย่างเดียวตา
ตาอยู่ไหน ตาทำอะไร ตาทำอะไรลูก
ตาทำไมคะ
น้ำตา
ดูหนังอยู่เหรอ โอ้เหรอ
วันนั้นมันมาขายนก
รู้จักว่าแอมไปเสริมจมูกไหมลูก
นกที่ใส่ที่ใส่ถ่านแล้ววิ่งอะ